หลังจากนะครับที่เราได้ เรียนรู้นะครับ เมนูพื้นฐานนะครับของ WordPress นะครับหลังบ้าน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้แนะนำเมนูต่างๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นคร่าวๆนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเซตค่าพื้นฐานนะครับ หลังจากเรา ติดตั้งนะครับตัว WordPress นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา เซตนะครับค่าพื้นฐานนะครับที่ เป็นสไตล์ส่วนตัวของผมนะครับ ใช้เป็นประจำก็คือ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะมาที่ ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ทั่วไปนะครับ นะครับ ผมก็จะมาที่หน้าตั้งค่าทั่วไปนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับผมจะทำการ ใส่ชื่อเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ เปลี่ยน คำโปรยนะครับ คำโปรยนะครับ คำโปรยคืออะไรนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เนี่ยครับผม คำโปรยก็คือตรงนี้ครับ ด้านหลังชื่อเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีผลต่อ SEO ด้วยนะครับผม เวลาคนค้นหานะครับ ข้อมูลผ่านเว็บไซต์ของเรานะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นเว็บ ท้องถิ่นนะครับ เว็บท้องถิ่น ผมจะทำเป็นเว็บอบต.เว็บเทศบาลนะครับ ใส่ชื่อเว็บลงไปนะครับ ผมใส่ชื่อว่า องค์การ บริหารส่วน ตำบล สมมุตินะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงราย ใส่เป็น ตำบล รอบเวียงอำเภอเมือง อันนี้สมมุตินะครับสมมุติยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลองกดเซฟดูก่อนนะครับ มาที่หน้าเว็บแล้วก็ refresh นะครับ นะครับผม ก็จะขึ้น องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงรายนะครับ ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้คือ ชื่อเว็บนะครับแล้วก็คำโปรยนะครับ57สมมติเนาะใส่เลขลงไปด้วยนะครับ ส่วนชื่อเว็บตรงนี้นะครับ ชื่อเว็บตรงนี้ไม่ต้องไปทำการแก้ไขนะครับ อีเมล address นี่ก็ไม่ต้องแก้ไขนะครับ หรือว่าถ้าใครจะเปลี่ยนแอดมินก็ แก้ไขนะครับ บทบาทหลักของผู้ใช้ใหม่เป็นผู้รับสารภาษาไทยเขตเวลากรุงเทพ <coughs> รูปแบบวันที่นะครับเป็น ผมชอบเป็นแบบนี้นะครับ19 กุมภาพันธ์ 2022 รูปแบบเวลานะครับวันเริ่มต้นของสัปดาห์ แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับผม เป็นวันอาทิตย์วันจันทร์ก็ได้นะครับ โอเคเซตค่าตามนี้นะครับ หรือใครจะไม่เซตตามผมก็ได้นะครับอันนี้เป็น <laughs> สไตล์ส่วนตัวนะครับผม นี่เป็นสไตล์ส่วนตัว โอเคเรามาตั้งค่าทั่วไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการกดบันทึกนะครับ ต่อไปนะครับไปที่ การเขียนนะครับ การเขียนนี้ส่วนใหญ่ผมจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับ ก็ ปล่อยมันทิ้งไว้อยู่เนี่ยครับผม อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ คนเลยนะครับ แต่ผมไม่เข้าไปยุ่งนะครับการเขียนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ น่าจะเป็นการเซตค่าเวลาเราเขียนข่าวเขียนบทความนะครับ ต่อไปนะครับการอ่าน การอ่านนะครับ ตรงนี้นะครับก็แล้วแต่ ธีมของเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ถ้า ธีมของเว็บไซต์นะครับ เขา กำหนดให้เราเซตนะครับว่าต้องมี หน้าตายตัวเป็นหน้าหลัก ตรงนี้เป็นบล็อก นะครับ ก็มาเซตนะครับ แต่ ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยเซตกันนะครับ ในหนึ่ง หน้าบล็อกจะแสดง 10 เรื่อง ก็หมายถึงว่า หน้าแรกนะครับ หน้านี้ครับผม เวลาเราเขียนคอนเทนต์เขียนข่าวเข้าไป เราจะให้มันแสดงกี่เรื่องนะครับบนหน้าแรกนี้นะครับ เราก็สามารถ มากำหนดตรงนี้ได้นะครับ มากำหนดตรงนี้ได้ ต่อไปการสนทนา การสนทนานะครับ ถ้าเรา อยากจะป้องกันไม่ให้มีพวกสแปมอะไรนะครับ ก็ อยากจะให้มา ตั้งค่า นะครับ ตั้งค่านิดหน่อยนะครับ ก็ผู้ใช้ต้องลงทะเบียนเข้าสู่ระบบก่อนแสดงความคิดเห็นนะครับ ปิดการแสดงความคิดเห็นอัตโนมัติเมื่อ สำหรับเรื่องที่เก่ากว่า 14 วัน นี้ไม่ปิดก็ได้เนาะ แสดงช่องทำเครื่องหมายเพื่ออนุญาตให้เก็บคุกกี้ แต่ความเห็นออกเป็นหน้าโดยให้มี 50 ความเห็นระดับสูงต่อหน้า ก็ 50 ก็เยอะแล้วนะครับ ก็ ติ๊กที่ตรงนี้อันเดียวนะครับ อีเมลมาหาฉันต่อเมื่อมีคนใดคนหนึ่งแสดงความเห็น ก็ถ้ามีคนคอมเมนต์มันก็จะแจ้งเตือนทางเมลนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ ความคิดเห็นถูกพักไว้รอตรวจสอบนะครับ ถ้ามีคน คอมเมนต์นะครับ มันก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ รอให้เรามาตรวจสอบแล้วเราก็กดเผยแพร่นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เวลามีคนคอมเมนต์มันก็จะแจ้งเตือนให้เราทางเมลนะครับ ก่อนที่ความเห็นจะปรากฏนะครับ ความเห็นจะต้องถูกอัตโนมัติ ใช่ครับ การแสดงความเห็นให้กับผู้เขียนจะต้องมีความเห็นก่อนหน้านี้ได้รับอนุมัติแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นการใส่ กองคำนะครับ ตัวนี้ครับ น่าจะเป็นพวกคำหยาบคำอะไรนะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ ระดับ ความเหมาะสมของผู้ชมนะครับก็เลือกตัวที่ตัว G นะครับ แล้วอันนี้ก็แสดงรูปแทนตัวนะครับ แล้วก็เลือกรูปโลโก้นะครับสำหรับคนที่มาคอมเมนต์ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับคอมเมนต์ตัวนี้ หลักๆก็ ต้องได้รับการอนุมัติก่อนนะครับถึงจะ ให้ ความเห็นนะครับแสดงออกมาได้นะครับ ต่อไปนะครับสื่อก็คือเป็นการตั้งค่านะครับ เป็นการตั้งค่า ให้กับ ไฟล์รูปภาพนะครับ ไฟล์รูปภาพ เวลาเป็นภาพหน้าปกนะครับหรือว่าภาพที่เราแชร์ ไปที่โซเชียลต่างๆนะครับ ภาพทัมเนลพวกนี้นะครับความกว้างอยากจะให้อยู่ที่เท่าไหร่ก็ สามารถมากำหนดตรงนี้ได้นะครับ ครอปรูปย่อให้มีสัดส่วนที่แน่นอน โดยทั่วไปแล้วขนาด ของรูปย่อทั้งหลายจะเท่ากันพอดีนะครับ ก็เมื่อเราอัปโหลดไฟล์เข้าไปใน WordPress นะครับเข้ามาในระบบก็จะทำการจัดการรูปภาพของเรานะครับ ให้เป็น3ลักษณะนะครับดังนี้นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็ สามารถปรับขนาดได้นะครับแต่ ในส่วนตัวแล้วผมก็ ใช้ค่าตามเดิมนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับการอัปโหลดไฟล์นะครับการจัดการ ไฟล์อัปโหลดของฉัน ในรูปแบบโฟลเดอร์ และ ปีนะครับ ก็มันจะสร้างโฟลเดอร์ ไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับเป็น เดือนแล้วก็เป็นปีนะครับเก็บรูปของเราไว้นะครับ ตรงนี้ก็ติ๊กไว้นะครับหรือใครไม่ติ๊กไว้ก็แล้วแต่นะครับ ผมติ๊กไว้นะครับ ต่อไปนะครับลิงก์ถาวรนะครับลิงก์ถาวรคืออะไร ลิงก์ถาวรนะครับก็คือลิงก์ของเว็บไซต์นั่นเองนะครับก็จะมีรูปแบบลิงก์ให้เราเลือกใช้อยู่ 1 2 3 4 5 6 นะครับรูปแบบที่ 6 ก็เป็นรูปแบบที่เรา กำหนดเองนะครับ รูปแบบที่ 1 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลองเลือกดูธรรมดา นะครับ ถ้าเราเลือกแบบนี้นะครับ URL ของเราก็จะเป็น www .slash p เท่ากับ บทความที่ 1 ก็เป็น 1 2 3 4 5 6 7 ไปจนถึง หมื่นแสนโน่นนะครับ ส่วนลิงก์แบบที่ 2 ก็คือ นะครับจะมี วันที่นะครับตามด้วยชื่อบทความของเรานั่นเองนะครับ ส่วนอันที่ 3 นะครับก็จะเป็น เป็นปีกับเป็นเดือนนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโพสต์ของเรานะครับ <coughs> ส่วนตัวที่ 4 นะครับก็จะเป็น <coughs> รูปแบบของ ไฟล์เก่าเก็บ /123 นะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะ เลือกนะครับ ที่กำหนดเองนะครับ ผมจะเลือกเป็น หมวดหมู่ก่อนนะครับ ชื่อเว็บแล้วก็ตามด้วย หมวดหมู่ Category หมวดหมู่แล้วก็ วันเดือนปี วันเดือน ปี แล้วก็ Post name ตามด้วยชื่อเรื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ บันทึก เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะครับ คลิกที่ชาวโลก เนี่ยครับ มันก็จะเป็น ปี เดือน วัน แล้วก็ Hello World นะครับผม แต่ถ้าใครเลือกอันแรกนะครับ ธรรมดา บันทึก ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เรื่องที่1นะครับ เรื่องที่1ก็คือ เรื่องที่1ที่เขียนขึ้นมาเลยครับ เป็นเครื่องหมายคำถาม p แล้วก็เท่ากับ1นะครับ ก็เลือกดูนะครับ ชอบแบบไหน แต่ผมชอบแบบนี้นะครับ เพราะว่า เป็นผลดีต่อ SEO นั่นเองนะครับผม ผมเอาเป็นหมวดหมู่ หมวดหมู่แล้วก็ วันเดือน ปีแล้วก็ ชื่อเรื่องนะครับผมว่าเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะก็กดบันทึก ลองคลิกดูบทความ นะครับก็จะเป็นชื่อหมวดหมู่ วันเดือนปีแล้วก็ตามด้วยชื่อเรื่องนั่นเองนะครับ ส่วนความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็สามารถเข้าไป ตั้งค่านะครับสร้างนโยบาย นะครับเขียนขึ้นมาได้นะครับเขียนขึ้นมาได้ เขียนนโยบายส่วนตัวของตัวเองขึ้นมาได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยเขียนเท่าไหร่นะครับ ต่อไป ตัวนี้เป็น ปลั๊กอินหรือเปล่าครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กอิน ป้องกันสแปมนะครับ ป้องกันสแปมก็ เมื่อเราติดตั้งปลั๊กอินตัว ป้องกันสแปมตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ Active นะครับ Active จากนั้นระบบ ของปลั๊กอินก็จะสามารถทำงานป้องกัน คอมเมนต์นะครับจากสแปมได้นะครับ เบื้องต้นนะครับก็แนะนำนะครับการ ตั้งค่านะครับหลังบ้านนะครับของ WordPress นะครับไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันต่อคลิปหน้านะครับ